ขนมปัง เควินชอบกินขนมปัง
อือฮึ
ขนมปังทาเนยเนี่ยฟรี
แม่ทำอะไร
เขาเสิร์ฟฟรีขนมปังเนี่ยกินจนอิ่มก็ได้นะกินอิ่มแล้วก็ไม่ต้องสั่งพิซซ่าเรากินขนมเปี๊ยะขนมปังฟรีอิ่มแล้วเราก็กลับบ้าน
เวอร์เวอร์
ไม่ต้องเพลย์เหรอ
เรา เดี๋ยวให้เขาเก็บไปก็ได้ไวน์ถ้าเราไม่เอาเก็บได้ เราก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละ แม่ไม่กินนะขนมปังแม่รอกินพิซซ่า เสิร์ฟแล้วสลัด
อืม มันต้องมีโบนให้กิน
เราก็กินในจาน คาราเมลี่
Calamari
ฮะ
Calamari
คาราเมล อ่ะพี่เว้นสตาร์ท
อะไร
กินเลย
มันจานมันเล็กหน่อย
ตักไหน
อืม
ตักไหน
อร่อยไหมพี่เว้น
อือฮึ
จานที่เว้นกินผัก กับปลาหมึก
เอาหน้ามา
เอาหน้ามา
หนึ่งสองสาม
<laughs> พ่อถ่ายรูปให้
โอเค
เคเว่นอะ ถ่ายแม่ถ่ายให้หนึ่งสอง
That's a lot of pizza.
อ่ะ ดูสิเพื่อนๆพิซซ่า
เอาแล้วนะ
กินเลย
เอาละโอเค
กินเลย กินเลยที่รักสตาร์ทเลย เคเว่นกินเลย
บอกมาก
ใหญ่มาก พิซซ่า <laughs> พิซซ่าถาด
ร้อนมาก
ร้อนเหรอ
ลวกปาก
ลวกไป <laughs> เอาเคเว่นกินโชว์
Why get any?
กินโชว์อันคำหนึ่ง
ร้อนนะ
นะ
มันร้อน
นะ
Waiting.
ใช่มันใส่แล้วช็อกโกโบนี อุ้ยอันนี้มันคนละหน้ากับที่ ที่เรากินวันนั้นนะ แต่นี่น่ากินเหรอ
Combination.
อันนั้นมัน เป็นเป็นเนื้ออันนี้มันมีอะไรเนี่ย อันนี้มันมีซอสซีด มีไส้กรอก หนูเอาขนมปังไหมล่ะเควิน
เอาไหม
ฮะ
เอาไหม
มาเลยเราสตาร์ทแล้วเริ่มกินแล้ว กินมุมๆนะ บางแป้งบางเฉียบเลย ดูแป้งแล้วผมว่ามันบางขนาดนี้
Drop มัน
อันนี้มีซอสซีดนะ ใส่ชีส อืม วางไว้ที่จานนี่ จานนี้ก็จะมีพริก เราก็เขี่ยพริกมันไป
พิซซ่ามันเผ็ดเหรอ
เรากินแบบเผ็ดก็ได้นี่เขามีพริกให้ใส่เราก็ใส่พริก
เออแค่กินแล้วมันเผ็ด
เหรอ เผ็ดดิอร่อย เคเว่นอิ่มละเดี๋ยวให้เคเว่นถ่ายให้อะ ระวังมือ
เออ เหนื่อย เฮ้ยทำอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
อืมอืมตรง
เออ ชีส
กินไหม หยด
อันนั้น tomato
อืม หยด
again.
อืม เริ่มอิ่มละ อีกชิ้นหนึ่งเคเว่นเอ้ย
หืม
ชิ้นหนึ่ง นี่โฟกัสแม่
Focus ยังไงอ่ะ
อืม
ก็มัน only for cam มันไหน
หันมาทางแม่ไง
เกต focus มาละ
แป้งบางมากใช่ไหม อร่อย อิตาเลียนแท้ๆนะ พิซซ่าอิตาเลียนแท้ๆ ดูได้เหลือเยอะไหมเคเว่นถ่ายดิ หมดไป
Like little อ่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
หมด แล้วตรงนี้หมด ไม่กินเยอะน่า
อืม
อืมชอบ calamari อ่ะไม่เอาอ่ะ
อืม
ไม่ชอบ salad
ชอบพิซซ่า ชอบพิซซ่า
กินอันหนึ่งอีกไม่ไหว one more
หืม
กิน one more
ไม่ไหวแล้วอิ่ม มันเหลือจะห่อกลับบ้านขายต้องเหลือเพื่อนๆใครมากิน
ใช่ ถ่าย picture ไม่ไหวอยู่ ถ่าย salad ถ่าย GoPro
ไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบาย อิ่มมาก
Bye.
ในที่สุดก็เหลือ เหลือเยอะแยะ
บ้าน
ห่อไปกินที่บ้านอีกไปแช่ freezer ไว้เวลาอยากกินก็เอามาเวฟกิน
เดี๋ยวมื้อเย็นจะกินอะไร
มื้อเย็นก็กินพิซซ่า เออดีไม่ต้องทำกับข้าว
อืม
สลัดก็ มีเนี้ยเดี๋ยวกินให้หมด
กินถั่วให้หมด
เดี๋ยวกินให้หมด เดี๋ยว finish ให้หมด เดี๋ยวแค่นี้แหละ อันนี้ก็ห่อกลับบ้าน มันอิ่มสุดๆอะเหมือนเยอะนะเนี่ย ถาดใหญ่มากอะไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย